แปลกแปลกเป็น
ทีนี้การที่อยู่ด้วยกันนะพี่ ช่วยสั่งให้ลูกน้องคนงานหน่อยมันทำตัวไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำกับฉันมันก็เถียง
ใครทำงานขัดใจน้องสาวกูกูตัดเงินเดือนเลยทั้งไอ้เปียกไอ้ปุ่นแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเลยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้ามันขโมยไปที่แล้ว
ไอ้เปียกมันขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ งอไปน้อยเปียกครีมพรน้องก็ซื้อไปตาหน้า ฮะกูพาไปตาก้อย ครีมตาหน้าพาไปตาก้อย ตาจอยเอ็นในตัวทัดมันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เด้อ เออว่าใจตารับเลยยังกดอยู่เลย บ้านี่
มันไม่รู้เรื่องอะคนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจมันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อในเปียกนี่อย่าไปเล่นน้องเออ มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหนงานไม่ทำไอ้เปียกไปในลาดเลย จะเดินในลาดแต่ว่าเอ็นเก้งกลวยเมกาตั้งแล้วก็ลุงไปนอนนอนเลยตัวละจับ ไปตัวจับใจในเก้งกลวยไอ้บา ตัวจับปักตัวในเก้งกลวยมาโรเห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่เปล่งแดงให้ใจเล็กไม่ในเครือ ในเครือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกลวย และตึงกลวยพอมึงเป็นลายเหรอ มันคนละเรื่องไอ้บ้าเออไอ้นี่ก็แรงกว่าเครือข่ายไอ้นี่ก็ค่ายตั้งเครือ เที่ยงอีตายอ้อ หวดแม่เอ้ยแม่ เออเลยจอบนักหน้าเขา กี่หลัก อย่าไปค้าขโมยเขาให้เปียกรู้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย กล้องในชีวิตในเปียกหลักบอยมันไม่หวาไรกว่า ไม่หวาเออวันนั้นกูเข้าไปหลักปลาปอง หลักปลาปองเนียดเอว พอเดินออกดิจ้าวันว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปหลักลาวนะ ร้อยกันนั่นเข้าไปหลักปลาปองอย่างเชิญเลย แต่ว่ากล้องลักมาดีจริงมันปลาทันวะแม่ปลาปองนั้นหลักมาปองนุ่งจะอย่างยั่วดักบง น้ำดำเปล็ดปลาปองร้อยไม่รอเกี้ยนว่าเบอร์ดี กูจ้าปลาปองหลุนไหมอันเออ ไม่เออบองเดียวเลยมึงวะ จริงกูโบเตะใจถ้วยแล้วเดี๋ยวควาดเลยก็ไม่มีเยอะ ช่องเลยในปองก็ไม่มี ไอ้ลูกกันเหนื่อยก็เปิบกู เตะตำปลื้อกูว่าอย่างแต่น้ำก็กิน ควันดีปรีบีบจมนาวควันว่าอ้อม ใจยำปลาปองกูนะ ลูกลงที่กินข้าวมันนิ้ว กูตักปลาปองนั้นในเจ้าข้าวให้ลูกคุณละจ้องชอนจ้องชอน สามคืนเดี๋ยวเดินรุงลูกกูไม่นอนเลย เพื่อปุ่นแก้วนอนกับเปรตไรกับมึงยำกาแควไอ้ลูกกินก็ไปแล้ว เบอร์ดี้อันกาแควแล้วไม่ใช่ปลาปอง อ้ากูว่าใจน้ำดำเปรต ตอนอยู่ในตู้เย็น บ้าแก่ตาย ตกเหลืองเบลอ กล้องในเจเว่นนี่จุนบ่อยจริงจุนบ่อยเออ แต่ว่าจุนก็ไม่นานเดี๋ยวใจจานิกไปถึง หันเออตำรวจไปเดี๋ยวใจนึงดิเคยบอกตำรวจอะไรไปไอ้ติมมันนะ ไอ้ติมร้อยไอ้ติมวอ ไอ้ติมวอเออมันวอแต่ใจก็ไปเต็มหมด กันแล้วก็เจอกันว่าเคยลักของเจเว่นเคยลักกันแล้วเคยลักซาบู ซาบูลักเออเบลอ กวนที่ใต้ห้องมันรู้แรงไงไร มันพูดเรื่องลำบากโยยาไก่เปียก
นี่มันดื้อด้วยพาไปไหนฉันไม่พาไปแล้ว
ป่าไปน้อยนี่ในงานวัดกระตุกโลก ไม่รู้ตกโลกว่ามันบู เออผมกินนมจีนจานสิบบาทไอ้เปียกกินจานเดียวมันผมได้ตกเสียยี่สิบ มันโง่ไม่รู้ใช้ตกเสียยี่สิบอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเพื่อแกต้องเสียตั้งยี่สิบบาท พอกินนมจีนเสร็จแม่กาตั้มว่าไอ้เบ้ายังเคยไหมอ่ะ มึงว่าเพื่อกูว่ายัง แกว่ากินน้อยกูว่าจองน้อย พอก็กินกาเคยเออ มึงกิน